โอ้ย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 
พี่ดาวขบวนขันหมากใกล้ถึงแล้วนะ ไม่ทำได้ไม่ได้แกออกมาดูไม่ได้
ทำไมดูไม่ได้
ไม่ได้ก็คือไม่ได้เว้ย เดี๋ยวเจ้าบ่าวไม่เซอร์ไพรส์เข้าไปข้างในก่อนเร็วเข้าไปก่อนสวยจัง
ลูกสาวข้าเป็นของเองแล้วนะไอ้สงดูแลให้ดีล่ะ ถ้าดูแลไม่ดีนะผมรู้นะว่าจะต้องเจอกับอะไร
ครับ ผมสัญญานะครับ ผมจะทำให้ลูกสาวคุณพ่อ มีความสุขที่สุดในโลกเลยครับ
ไอ้ดาว ข้าใจหายจะมีผัวแล้ว
โอ้โหพ่อจะร้องทำไมเนี่ย
ขี่แย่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 
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองรักที่เธอและฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่าไม่ได้คงจะดีสำหรับนี้ก็เพียงแค่ shoot me. I hate the vision go oh yeah oh yeah oh yeah.